月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红阁下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้จะเป็นคลิปเม้าท์มอยสรุปนิยายฮ่องเต้โฉมงามพลิกแผ่นดิน นิยายแนว BL แปลจีนโบราณของค่าย Everwise มีทั้งหมด4เล่มจบค่ะ ออกเดือนละ1เล่ม แต่เดือนนี้วางขายเป็นเล่มที่3แล้ว ก็เพิ่งมาถึงมือเมื่อวานตอนเย็นค่ะ ทำเอานัดก็ต้องรีบอ่าน ปรากฏว่านัดยิ่งอ่าน ยิ่งเขินกับพระเอกของเรานะคะที่คลั่งรักฮ่องเต้ ชนิดที่นัดอ่านไปแล้ว นัดยังอมยิ้มอยู่เลยทุกคน ก่อนอื่นขอชี้แจงเรื่องที่คนบ่นว่าบ่นคำว่าเจิ้นของนายเอกนะคะ นัดไปสอบถามแอดมิน Everwise มาแล้ว แอดมินบอกว่าที่เลือกใช้คำว่าเจิ้น เพราะคำว่าเจิ้นมีความหมายครบและสมบูรณ์ในตนเองค่ะ โดยเป็นคำที่บ่งบอกถึงลักษณะตำแหน่งและอำนาจของคนที่ใช้ ซึ่งจะมีแค่ฮ่องเต้เพียงองค์เดียวเท่านั้นที่จะใช้ได้ และอีกส่วนหนึ่งเพื่อให้เข้ากับ character ของตัวนายเอกด้วย ที่เขาจะเป็นคนเด็ดขาดฉลาดพูดและเฉียบคม การมีอำนาจ นัดก็เห็นด้วยนะคะ ว่าที่เขาใช้คำนี้ เพราะนายเอกมีอำนาจและเด็ดขาด มีบุคลิกที่โหดเหี้ยม แต่ขี้โรคนิดนึงนายเอกอายุ 22 ปี เพราะเข้าพิธีสวมหมวกแล้ว ส่วนพระเอกอายุ 24 ปีนะคะ ส่วนใครที่งงตัวละครเดี๋ยวนัทจะเขียนไว้ในคลิปให้อ่านกัน ในเล่ม 3 มีอะไรพิเศษจากเรื่องสงครามชายแดน ก็จะมีการพัฒนาความรักของพระเอกในการจีบฮ่องเต้ เอาใจใส่ฮ่องเต้ คิดถึงและมาเคลียร์ใจกับฮ่องเต้จากชายแดนมาถึงเมืองหลวงซึ่งพระเอกนิยายเรื่องนี้ พี่แกลงทุนลงแรงมากจริงๆจากเล่ม2คราวที่แล้วใช่ไหมคะเซี่ยหยวนไปชายแดนเพื่อกำจัดเผ่าเล่ร่อน และสังหารผู้นำเผ่า ก็ต้องบอกว่าแม้เล่ม2จะมี love scene ครั้งเดียว แต่เล่ม3แม่เจ้า มันนิยายรักของฮ่องเต้กับพระเอกเซี่ยหยวนจริงๆ คือบุคลิกของฮ่องเต้ดุเด็ดขาดและเอาใจใส่ขุนนางตัวเองเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้วใช่ไหม กับพระเอกเนี่ยจะบอกว่าคือมันมี love scene แบบคือมันอบอุ่นหัวใจอ่ะ มันเหมือนแบบไม่ใช่นิยายรักอะไรเลย คือแบบ ออกดุเดือดแล้วก็เถื่อนมากเลยสำหรับพระเอกกับฮ่องเต้นะคะ เป็นนิยายที่นัดชอบอีกเรื่องเลยก็ว่าได้ นัดเคยพูดใช่ไหมคลิปที่แล้วว่าทำไมพระเอกเซี่ยหยวนเนี่ยตอนแรกไม่ชอบฮ่องเต้ นัดก็ขอข้ามไป เพราะนัดอธิบายในคลิปข่าวที่แล้ว หลังจากที่เซี่ยหยวนทำความเข้าใจกับฮ่องเต้น้อยแล้ว จึงรู้ว่าฮ่องเต้เป็นเจ้านายที่ดี แตกต่างจากฮ่องเต้องค์ก่อน ที่ปล่อยให้ทหารลำบากที่ชายแดน ส่วนตัวเองล้วนเสพสุขในเมืองหลวง เล่มแรกเซี่ยหยวนอย่างเชิงฮ่องเต้น้อย กลั่นแกล้งเล็กน้อย หมาบ้าที่เพิ่งกลับจากชายแดนออกจากจวนมาก็แกล้งฮ่องเต้ มาเล่ม2นะคะพ่อก็เริ่มจีบฮ่องเต้น้อยไม่สนใจเลยว่าตัวเองน่ะเคยไม่ชอบหน้าเขาเคยกลั่นแกล้งฮ่องเต้น้อยมาก่อนแล้วก็ยังมีเลิฟซีนดูเดือดในถ้ำกับฮ่องเต้น้อยอีกและผ่านการช่วยชีวิตฮ่องเต้มาด้วยฮ่องเต้น้อยก็ไม่ชอบหรอกเพราะเสวี่ยหยวนนั้นหยาบกระด้างพระเอกเราขี้หึงมากกำจัดคนที่อยู่ข้างกายฮ่องเต้แบบรุนแรงมากกวนส้นเท้าข้าหรืออย่างชูเว่ยแกล้งโอบเอวฮ่องเต้พี่ส่งคนไปซ้อมจ้าเถื่อนไหมอันนี้นัทก็ชอบมากนะคะเป็นการหึงที่รุนแรงมากตัวเองไปรบกลับมามีผลงานฮ่องเต้เลื่อนยศให้กลับไม่พอใจเพราะจะไม่สามารถอยู่ข้างกายฮ่องเต้ได้อีกของของฮ่องเต้น้อยในจวนพี่ก็เก็บไว้เป็นอย่างดีผ้าเช็ดหน้าจอกสุราและผ้าที่ฮ่องเต้เคยใช้คลั่งรักขนาดที่ว่ากล้าตัดนิ้วซื่อจื่อจวนโหเพื่อให้ตัวเองถูกปลดจากทหารและยอมถูกลงโทษไม่พอพี่แกยังเอาแหวนหยกไปสวมให้ฮ่องเต้เหมือนจีบสาวเซี่ยหยวนนอกจากจะกล้าแล้วไม่กลัวตายจะจีบฮ่องเต้ใช่ไหมตอนแรกก็ยอมเป็นหมาบ้านเชื่องๆอะเนาะฮ่องเต้ไม่ชอบพอแกล้งเชื่องพอแกล้งเชื่อฟังก็ไม่ชอบอีกพี่แกเป็นคนฉลาดนะคะก็ออกรบมาตั้งแต่เด็กก็ยอมรู้กลข้าศึกซึ่งฮ่องเต้ก็รู้ทันนั่นแหละฮ่องเต้ก็เลยถอดแหวนประชดแหวนวงนี้นะคะซึ่งเซี่ยหยวนเนี่ยเคยสวมให้มาแล้วครั้งหนึ่งพอจีบตรงๆไม่ชอบพ่อก็เล่นถอยเลยค่ะเดินไปบอกฮ่องเต้น้อยว่าฝ่าบาทกระหม่อมชอบแหวนวงนั้นมากหากฝ่าบาทไม่โปรดกระหม่อมขอคืนด้วยกระหม่อมจะเอาไปให้ภรรยาในอนาคตฮ่องเต้ได้ฟังก็โมโหหึงนะคะแล้วก็ของขึ้นเลยว่าเสวียชิงแหวนของเจิ้นต่อให้เจิ้นไม่ชอบมันก็จะอยู่ในโรงกับเจิ้นคือประมาณว่าจะเอาไปให้ผู้หญิงเหรอฝันไปเถอะ เขาเคลียร์ใจกันจบแล้วใช่ไหมคนอ่านก็หมามากแต่เต็มใจเป็นหมาอยู่แล้วใช่ไหมมานั่งอ่านคนเขางอนกันเนาะและชายแดนก็มีปัญหาตั้งแต่ตั๊กแตนระบาดแล้วใช่ไหมฮ่องเต้เลยให้เซี่ยหยวนคุ้มกันเสบียงไปส่งพ่อตัวเองมันก็ต้องแบบนี้อยู่แล้วเพราะคนที่มีประสบการณ์อยู่ชายแดนคุ้นเคยสภาพแวดล้อมมีไม่เท่าไหร่พอเซี่ยหยวนก็เต็มใจไปแหละแต่ตอนไปนะพอทิ้งม้าไว้ให้แถมกลัวมีคนเข้าใกล้ฮ่องเต้ก็เอาหมาป่าไปเฝ้าอารักขานะคะแถมยังทำว่าวท้าทายฮ่องเต้ว่าโอรสสวรรค์เข้าสู่อ้อมกอดข้าและยังมีจดหมายสื่อรักนะคะแขวนไว้ที่คอหมาป่าด้วยคือบอกรักกันตรงๆชนิดที่ว่าตัวข้าไม่อยู่ข้าก็ทำให้ท่านคิดถึงข้าได้แล้วฮ่องเต้ก็คิดถึงจริงๆนะคือคนอ่านมันฟีลนี้จริงๆนะจีบฮ่องเต้แบบไม่กลัวตายเลยค่ะปีนเตียงไปนอนด้วยก็มีมาแล้วทีนี้เล่ม3เนี่ยมันสนุกมากกับเกมสงครามของเซี่ยหยวนใช่ไหม ก็สุดจัดมากค่ะทุกคนฮ่องเต้แม้ร่างกายจะอ่อนแอนะคะ แต่ไม่หน่อมแนมเลยนะ เป็นคนที่เด็ดขาดมาก คือมีความเป็นผู้นำ ตัวพระเอกก็เป็นลูกแม่ทัพใช่ไหม ก็มีอำนาจมากเช่นกัน คือต่างคนต่างมีอำนาจคนละทางกันนะแต่ก็คือแบบ คือพอเขาอยู่ด้วยกันนะมันฟินจริงๆนะ พระเอกก็คือไปถึงชายแดนใช่ไหม พี่แกฝันเปียกทุกวันจนทหารแซวแซวทุกวันเข้า หนักเข้าทหารเลยตกใจว่าเสวี่ยหยวนเนี่ยอายุ 24 ปีแล้วก็ยังไม่แต่งเมีย คนอายุเท่านี้ก็คือต้องแต่งเมียแล้ว พี่แกว่าฝ่าบาทยังไม่แต่งงานข้าจะอยู่เป็นเพื่อน คนเรามันคลั่งรัก แม้กระทั่งอยู่ต่อหน้าทหารนะคะ แล้วไอ้กระดาษที่ฮ่องเต้น้อยได้จากคอหมาป่า มันเขียนไว้ว่าแท่งมังกรของฝ่าบาทอบอุ่นดังหยก กระหม่อมชอบสัมผัสมันยิ่ง หน้าตาก็น่าอร่อยมากเช่นกัน มันจดหมายรักชัดๆนะคะ และฮ่องเต้เกิดอารมณ์มีอารมณ์แล้วมันนอนไม่หลับใช่ไหม ทุกคนตัวไม่อยู่ แต่ทำคนหวั่นไหวได้มันมีจริงจ้า คนอะไรเขียนนิยายออกมา มันไม่ใช่นิยายรักหวานแหววเลยนะ มันแนวการเมืองเข้มข้น มีเลิฟซีนให้ดูก็แค่นั้น แล้วมันทำให้คนอ่านเขินด้วยนะทุกคน ปัญหาที่ชายแดนก็มีทั้งปัญหาตั๊กแตนระบาดใช่ไหมคะ ก็เอาเป็ดมากิน ไหนจะปัญหาชาวเร่ร่อน8เผ่า คือปล้นสะดมชาวบ้าน มีปัญหาทหารชายแดน ตัวพระเอกของเรานี่โกรธและเกลียดชาวเร่ร่อนฝังกระดูกมาก การที่ฮ่องเต้สั่งให้มาที่ชายแดนก็คือให้จัดการเผาเร่ร่อนเสีย ซึ่งคนที่มาต่อกรกับพระเอกเราก็คือรือเหรียญหน้านะคะ ผู้นำหนึ่งใน8ชนเผ่าซี่ตันหรือชนเผ่าเร่ร่อน ที่พระเอกของเราเกลียดนักหนานั่นแหละ แล้วการที่ฮ่องเต้ให้พระเอกคุ้มกันเสบียงมาชายแดนนั่นหมายถึงความไว้ใจว่า พระเอกทำงานสำเร็จเป็นผู้นำทัพที่ดี พระเอกก็เป็นแบบนั้นนะคะ เก่งเรื่องทั้งการรบและบุญและบู๊ สามารถควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาได้ แต่พระเอกของเราเนี่ยออกจะเถื่อนๆหน่อย นัทเนี่ยก็คือขำพ่อของเซี่ยหยวนมาก ก็คือเป็นแม่ทัพใช่ไหมคะ อยู่ชายแดน คือตระกูลเซียเนี่ยรักและภักดีกับฮ่องเต้มา3ชั่วอายุคน คราวนี้ก็เช่นกัน กลัวฮ่องเต้ป่วยไม่สบายนะคะ เพราะลูกชายทำตัวแบบ ไม่สนใจ แม่ทัพเซียก็โมโหหาว่าพระเอกอกตัญญูแล้วพระเอกเลยว่าท่านไม่ต้องห่วงฮ่องเต้หรอกมีข้าคอยห่วงอยู่ แล้วพ่อเขาคือแบบ คือมันหาตรงบอกลูกชายว่าเยี่ยมเยี่ยม นี่เป็นหัวใจแห่งความภักดี เจ้ากับข้าเป็นขุนนางก็ต้องเป็นแบบนี้แหละถึงจะถูก แม่ทัพก็คงยังไม่ทราบนะคะว่าลูกชายท่านน่ะมีเลิฟซีนกับฮ่องเต้บ่อยมาก แล้วลือเหรียญนาก็มาจ้าหาว่าราชสำนักไม่มีคนแล้วส่งทหาร ไม่ได้เรื่องมาปกป้องเสบียง แล้วผู้นำทัพมาคือเซี่ยหยวน ลือเหรียญหน้าทำไมจะไม่คุ้นเคยล่ะว่าคนนี้คือใคร ก็ลูกชายของตาเฒ่าเซียไง จะถอยก็ไม่ทัน เพราะตอนเข้ามาส่งทหารมันสอดแนมแล้วใช่ไหมกะจะมาปล้นเซี่ยหยวน สุดท้ายแพ้แถมเสียทหารไม่น้อย ตัวเองก็ยังต้องเจ็บตัวแล้วก็ตายอีก ฮ่องเต้อยู่ในวังใช่ไหมเล่มที่2เนี่ย หากย้อนกลับไปนะคะ เราก็จะเห็นแม่นางเจียง ซึ่งนางเป็นหมอ ความหวังเลยก็คือความหวังมารักษาฮ่องเต้ แล้วก็ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนมาก่อน ก็เลยมีข่าวลือว่าฝ่าบาทจะรับสนม ข่าวลือดังมากในเมืองหลวงมันแพร่ไปถึงชายแดนนะคะเซี่ยหยวนก็คือร้อนใจมากก็เลยขอพ่อบอกว่าแม่ทัพเซียข้าขอเวลา15วัน คือหากชายแดนน่ะไม่อยู่ในความสงบเซี่ยหยวนไม่กล้าทิ้งชายแดนมาแน่ ก็เลยขอพ่อมาเคลียร์ปัญหาหัวใจกับฮ่องเต้ ก็คือพี่แกควบม้า15วันนะคะ แล้วมากอดฮ่องเต้ ตอนอาบน้ำคือมันโรแมนติกมาก คือพระเอกพี่แกจูบได้หรูมากจริงๆนะ พี่แกกลัวว่าฮ่องเต้สุขภาพไม่ดี แล้วเกิดรับสนมจะไปตายคาอกผู้หญิง แล้วด้วยบุคลิกฮ่องเต้นะคะ มีความเป็นผู้นำ แล้วเป็นเผด็จการ คือนัดชอบมากแมนมากแม้กระทั่งจูบกับพระเอก มันใส่ความจูบแบบมันไม่ได้หวานนะ มันทั้งเถื่อนทั้งดิบเลย คือถ้าใครชอบแบบแนวนี้ต้องมาดูเลยทุกคน ประโยคหนึ่งที่พระเอกพูดกับฮ่องเต้ก็คือกู้เหลียน แม้ท่านจะยังไม่ชอบข้า แต่ไม่เป็นไร ข้ามีเวลาอยู่กับท่านทั้งชีวิต คือทุกคน คือเขาจูบกันดูดดื่มมาก อ่านแล้วมันฟินมากจริงๆนะ ขนาดอยู่บนเตียงนะ ถ้าคนเรานะ โดนคนอื่นตบหน้า คงจะถอยหรือหนีไปแล้ว ฮ่องเต้ถามเซี่ยหยวนว่า โอรสสวรรค์อยู่ในอ้อมกอดได้ยังไงนะ คือฮ่องเต้ไปเห็นว่าวไง ว่าวในห้องของพระเอกแหละ เซี่ยหยวนคือแบบเอาใจเก่งมากเลยนะ ก็เลยว่าข้าพูดผิด ข้าต่างหากอยู่ในอ้อมกอดท่าน คือคนเราอุ่นเตียงก็ได้จูบก็ได้ กลับมาหาฮ่องเต้คราวนี้ พี่แกมีแผนเยอะมาก แล้วฮ่องเต้รู้ไหมล่ะว่า ที่แกมาน่ะ มันแผนของแก ในสนามรบจะไม่รอดได้ยังไง แกนั่นแหละทำให้ฉันห่วง คนเรามันผีเห็นผีนั่นแหละ พอเขาเคลียร์ใจกันเรื่องสนมเสร็จ พี่แกก็กลับชายแดนไปเลย คนเราแวะมาเอาจูบและอุ่นเตียง เป็นกำลังใจกลับชายแดน พ่อลงทุนจริงๆนะคะ ขนาดพี่แกกลับชายแดน ฮองเตก็ยังมีอำนาจสูงสุด ไปครึ่งทางก็มีคนมาทำกับข้าวให้กิน ดูแลอาหารการกิน เอาหมอมาดูแลระหว่างทาง คนเรามันเหม็นความรักเวอร์นะคะ ที่จริงเรียกความรักไม่ได้ พระเอกเรียกมันว่าความเมตตาจากฮ่องเต้จ้า แล้วมันก็มีฮาอีกเรื่องนะคะ หากใครเคยอ่านนิยายเรื่องนี้จะไม่มีทางรู้จักฉูเว่ยเลย ฉูเว่ยพ่อหนุ่มรูปงามเป็นขุนนางนะคะ แล้วก็เป็นหนามยอกอกของเซี่ยหยวน คือฉูเว่ยน่ะไปถูกตาต้องใจกับองค์ชายซีสยานะคะ ประมาณว่า องค์ชายน่ะมาเจรจาการค้ากับฮ่องเต้ แล้วเกิดชอบฉูเว่ย แต่องค์ชายชอบฉูเว่ยชอบมาก ฉูเว่ยก็รู้นะคะ แล้วฉูเว่ยไม่ได้ชอบองค์ชายด้วย แล้วฉูเว่ยคิดในใจว่าหากเจ้าชอบข้าจริงๆ เหตุใดเอาแต่จ้องฮ่องเต้ล่ะ องค์ชายชอบฉูเว่ยก็จริงนะคะ แต่ฮ่องเต้งามมากไง คืองามจนองค์ชายหลงรัก แต่ในขณะเดียวกันก็ชอบฉูเว่ยเหมือนกัน มันฮามากกับสถานการณ์แบบนี้ใครไม่ฮาแต่นัดอ่านแล้วมันฮาจริงๆนะ พระเอกอยู่ชายแดนใช่ไหม ผู้นำเผ่าเรลอนซีวันตันก็ขยันมากวนส้นเท้าจริงๆนะ คือพยายามยั่วยุให้พระเอกโมโหแล้วจะได้ฆ่าเซี่ยหยวนแล้วก็จะได้ชิงเสบียง แถมยั่วเซี่ยหยวนว่าฮ่องเต้จะตายไวนะคะ พูดเท่านั้นแหละ พระเอกตัดคอซีวันตันเลยจ้า แถมส่งหัวกลับไปฮ่องเต้ เป็นการระบายความแค้นอีก พอคนคลั่งรัก แล้วการที่พระเอกไปชายแดนนะคะ เซี่ยหยวนคือเถื่อนจริงๆนะ พี่แกมีความโรแมนติกด้วย ขนาดชายแดนมีหิมะตกใช่ไหม ยังอุตส่าห์หอบหิมะใส่ผ้าเช็ดหน้า ให้ทหารเอามาให้ฝ่าบาทด้วย ก็รู้ว่าฝ่าบาทชอบใช่ไหม คนเราเนาะ อะไรมันจะขนาดนั้น เซี่ยหยวนไปชายแดนใช่ไหม ยังอุตส่าห์สั่งเซี่ยหลินน้องชายตัวเองว่า หากเห็นฉูเว่ยไปกับฮ่องเต้ ให้ส่งคนไปจัดการฉูเว่ย คือพี่ชายดุมาก สั่งอะไรคือต้องทำอ่ะ ก็คือโหดเหี้ยมแม้กระทั่งน้องชายจริงๆ แล้วองค์ชายซีสยาก็ส่งคนไปจับตัวฉูเว่ยใช่ไหม แล้วคนที่องค์ชายส่งไปน่ะ ไม่รู้ฐานะของฮ่องเต้ คนที่ส่งไปทำงานสั่งลูกน้องว่าให้ไปจับฉูเว่ย แล้วมัดคุณชายท่านนั้นไว้ คือหาเรื่องตายมากไม่รู้ฐานะของฮ่องเต้ แล้วมันดันมีคนสองกลุ่มลงมือก็คือน้องชายเซี่ยหยวนกับคนขององค์ชายซีสยานะคะ ฮ่องเต้ก็เข้าใจผิดคิดว่าเซี่ยหยวนชอบฉูเว่ย แล้วพี่ชายก็ดันซวยเพราะน้องชายอยากเอาใจพี่ชายเกินเหตุ พี่แกแค่ให้มาจับตาดูคนใกล้ชิดของฮ่องเต้ ฮ่องเต้โมโหหึง เซี่ยหยวนเนี่ยรักฉูเว่ยก็เลยโมโหหึง ส่งแหวนหยกที่เซี่ยหยวนสวมให้กับมือเนี่ย ให้ทหารส่งไปชายแดนพร้อมกับจดหมายแนบว่า ให้เจ้าเอาแหวนไปแต่งภรรยาแล้วของทุกอย่างที่เคยให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่เคยให้ใส่จดหมายรัก ฮ่องเต้ส่งกลับหมดเลยค่ะ คนเราโมโหหึงเก่งมาก ฮ่องเต้เวลาหึงก็หึงรุนแรงมากนะ ก็ตามฉบับผู้ปกครองนั่นแหละ นัทอะก็ชอบจุดนี้ของฮ่องเต้มากเลยนะ คือดุแล้วเด็ดขาดด้วยองค์ชายเจ็ดสีสยาใช่ไหมคะ ก็คือหลี่อังฉุนแหละ คืองงมาก แค่สั่งให้คนไปตามฉูเว่ย ใครให้ไปออกอาวุธกับฮ่องเต้ ใครสั่งให้ไปจับฮ่องเต้กันวะ คือองค์ชายเจ็ดเนี่ย ก็ปล่อยโป๊หลายทีมากเลยนะคะ เดือดร้อนมากเลยเลยทีเดียว ตอนแรกองค์ชายก็ชอบฉูเว่ยใช่ไหม ตอนนี้ก็รู้สึกเลยว่า ฉูเว่ยช่างเป็นตัวซวยมากจริงๆ ก็เลิกยุ่งกับฉูเว่ยไปเลยนะคะตอนแรกใช่ไหม ฮ่องเต้คิดว่าเซี่ยหยวนปั่นหัว ปากก็บอกว่าชอบฮ่องเต้ แต่ไปอ่อยฉูเว่ย แล้ววันหนึ่ง ฮ่องเต้มาจวนเซีย และน้องชายเซี่ยหยวนเลยพูดความจริงพร้อมกับจดหมายปรากฏว่าที่ให้ไปดูฉูเว่ยมันก็เรื่องจริง แต่เซี่ยหยวนไม่เคยปั่นหัว ทุกคนไม่รู้ความในจดหมายใช่ไหม แต่ฮ่องเต้รู้หมดว่าเซี่ยหยวนเขียนมาให้น้องชายตัวเองคือต้องการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของฮ่องเต้ แล้วในจดหมายมันเขียนแค่ว่าให้น้องจับตาดูคนที่ใกล้ชิดกับฮ่องเต้ นัดละหาฮ่องเต้เข้าใจผิดแถมยังส่งของแทงใจกลับไปชายแดนอีก เห็นฮ่องเต้งอนใช่ไหมพี่แกก็เลยส่งจดหมายมางอนะคะ ก็คือไปบอกฮ่องเต้ว่ามีอาการใจสั่นต้องการกลีบดอกไม้ตากแห้งบรรเทาอาการใจสั่น คนอื่นก็ไม่คิดหรอก แต่คนที่รู้อยู่เต็มอกน่ะเป็นฮ่องเต้ แต่ฮ่องเต้กล้างอนก็กล้ายอมรับผิดเลยสั่งให้ทหารเนี่ยไปหาดอกไม้ราคาแพงทุกต้นในเมืองหลวงมาตากแห้ง แล้วส่งไปให้เสวี่ยหยวนที่ชายแดน อันนี้ก็เรียกอาการงอนง้อสำนึกได้ใช่ไหม แต่คงใช่แหละ แต่เพราะฮ่องเต้เนี่ยเป็นนายเอกก็จริงนะคะ แต่ก็เป็นผู้ปกครองย่อมมีความเป็นผู้นำสูง จะง้อผู้ก็ง้อประมาณนี้แหละ ส่วนเสวี่ยหยวน พอคุณช่างกล้า จีบฮ่องเต้แบบไม่กลัวตายกันเลยทีเดียว หลังจากที่เสวี่ยหยวนกลับมาเมืองหลวงใช่ไหม คือความสัมพันธ์เสวี่ยหยวนกับฮ่องเต้มันดีกว่าเล่มหนึ่งมากนะ มาเล่ม3พอคลั่งรักกว่าเล่ม2เล่ม2ว่าได้อุ่นเตียงแล้ว ได้มีเลิฟซีนในถ้ำมาเล่ม3มันฟินจนอดยิ้มไม่ได้กับการเอาใจใส่ของเสวี่ยหยวน กลัวฮ่องเต้บาดเจ็บก็ไปหาเครื่องประทินโฉมมาทามือให้ตัวเองนุ่ม จะได้ปรนนิบัติฮ่องเต้ได้ หรือแม้กระทั่งกลัวฮ่องเต้ถลอก เลยไปซื้อหยกที่เหมือนอวัยวะเพศผู้ชายมาซ้อมมือ จะได้ปรนนิบัติฮ่องเต้ได้ อันนี้เนี่ยก็คือความรักของพระเอกของเรานะคะ ฮ่องเต้กับเซี่ยหยวนนี่เล่นอะไรกัน อีกคนก็เป็นฮ่องเต้มีอำนาจมีความเด็ดขาด เซี่ยหยวนคือพี่แกก็คลั่งรักจนเลือดกำเดาไหล เพราะดมฮ่องเต้มากเกินไป ดมมันทุกอย่างที่เกี่ยวกับฮ่องเต้ ทุกคนบอกนัดหน่อยค่ะว่าไออาการที่ชอบดมทุกอย่างของคนที่ตัวเองชอบนั้น มันปกติไหม แต่นัดว่านะ ถ้าพระเอกซีรีส์ที่นัดชอบเนี่ยมาให้นัดดมนัดก็ดมนะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าอาการชอบดมคนที่ตัวเองชอบมันเรื่องปกติ อันนี้นัดก็คิดเข้าข้างตัวเองเวอร์เนาะ คือเล่มนี้นอกจากสงครามการค้าของฮ่องเต้กับการรบของเซี่ยหยวนบริเวณชายแดนกับชนเผ่าเร่ร่อน ก็มีเรื่องบนเตียงให้อารมณ์หัวใจมากค่ะ มันฟินจนเคลิ้มเลยทุกคน คือเซี่ยหยวน พี่แกยั่วฮ่องเต้เก่งมาก พาฮ่องเต้น้อยมานอนห้อง พอฮ่องเต้มีอารมณ์แล้วตัวเองก็นอน คือมันน่าถีบจริงๆนะ คือปล่อยให้ค้าง ถ้าเป็นนั้นนะถีบตกเตียงเลยนะ นายก็สงสัยอีกอย่างนะ ก็คือฉางอี้เหวียนเป็นลูกคนมีอำนาจเหมือนกันกับเซี่ยหยวนแหละ แต่ฉางอี้เหวียนไม่ใช่คนถ่อยและเถื่อนแบบเซี่ยหยวน พี่แกชอบเขียนกลอนด่าคนใช่ไหม เซี่ยหยวนเป็นคนเถื่อนมาก็งงว่าฉางอี้เหวียนเนี่ยคบมาตั้งแต่เด็กได้ยังไง และฉางอี้เหวียนคุยกับฮ่องเต้เรื่องเซี่ยหยวนก็จริง แต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ก็ไม่ได้ยุยงอะไรฮ่องเต้เลย แถมไม่ได้ใส่ร้ายเซี่ยหยวนด้วย แต่เซี่ยหยวนกลับชอบขู่เพื่อน เพราะเพื่อนเนี่ยชอบอยู่ใกล้ฮ่องเต้ พระเอกก็หึงไง ก็เลยรุนแรงกับเพื่อน เซี่ยหยวนกัดคนไม่เลือก เหมือนที่ฮ่องเต้พูดเลยนะคะ เขาบอกว่า นิยายเล่ม3เนี่ยคุ้มค่าแก่การรอคอยมาก ที่ทุกคนคุยกันว่าเมื่อแอดมินเอเวอร์ไวบอกเราว่า NC ฮ่องเต้เนี่ยไม่โคมนะก็ว่าในเมื่อฮ่องเต้ร่างกายอ่อนแอขนาดนี้จะมีอะไรกับเซี่ยหยวนได้ไง มันก็มีเหตุการณ์ให้เราให้คิดถึงนะคะ ก็คือเล่ม2เนี่ยเซี่ยหยวนไปชายแดนเจียงป่าเจียวหรือหมอจิงเจียงนะคะ นางก็เข้าวัง และตอนที่ถูกโจรฆ่าล้างครอบครัวที่จริงนางก็ไม่ได้ไว้ใจฮ่องเต้เหมือนเซี่ยหยวนในตอนแรกนั่นแหละนางกะจะฆ่าตัวตายแต่พอรู้จักกับฮ่องเต้ใช่ไหมรู้ว่าฮ่องเต้ทำงานหนักจึงเปลี่ยนใจแล้วเข้ามารักษาฮ่องเต้ครอบครัวนางเป็นหมอหลายชั่วอายุคนแต่ตอนที่หนีโจรเป็นผู้ประสบภัยนางแยกกับน้องชายน้องชายนำตำราไปด้วยซึ่งหากหาตำรานั้นพบจะสามารถรักษาโรคที่ฮ่องเต้เป็นอยู่ได้เนี่ยนัดว่าเรามีความหวังตั้งแต่เล่มนั้นแหละแล้วน้องชายนางน่ะบวชเป็นพระตอนที่อพยพมาจึงได้เข้ามาทำการรักษาร่วมกันกับหมอเหลืองซึ่งโอกาสหายเยอะมากนี่คงเป็นเรื่องที่เราจะได้เห็น NC งามๆของฮ่องเต้นะคะเล่มนี้ฮ่องเต้เผชิญหน้ากับการสูญเสียคนรักกระทันหันอันนี้ก็ฮ่องเต้ก็แค้นมากเลยนะคะก็เลยส่งทหารออกไปปล่อยข่าวว่าตัวเองตายซ้ำยังบังคับสายลับที่หลอกใช้พี่ชายตัวเองด้วยให้รอดูจุดจบและกลายเป็นนักโทษของบ้านตัวเองประมาณว่าข้าจับเจ้าได้แล้วอย่างไรจะประหารหรือเจ้าตายคนเดียวมันไม่สะใจรอดูบ้านเมืองของเจ้าล่มจมให้เห็นกับตานี่คือสิ่งที่ฮ่องเต้เรื่องนี้เป็นนะคะโฉมงามแต่โหดเหี้ยมมากในขณะที่ฮ่องเต้ร้องไห้เสียใจก็มีเซี่ยหยวนเนี่ยคอยปลอบใจคอยอุ้มมาเอาใจการเอาใจใส่ของเซี่ยหยวนเซี่ยหยวนค้ำบัลลังก์ของนายเอกได้แบบคือเป็นนิยายน้ำดีนะคะดีชนิดที่ว่าเนี่ยไม่มีเรื่องน้ำเน่าให้เรารำคาญใจเลยค่ะทั้งการทำงานของเซี่ยหยวนเรื่องสกปรกต่างๆที่ฮ่องเต้ให้พระเอกทำคือแต่ละครั้งไม่เคยทำให้ฮ่องเต้ผิดหวังเลยเล่มนี้นะคะการรบดุเดือดสงครามการเมืองการต่อต้านทุจริตให้เต็ม10ไม่หักเลยนะคะแล้วที่นัดชอบมากที่สุดก็คือฉากจูบ love scene ของพระเอกมันมีให้ฟินทุกตอนจริงๆอย่างตอนที่ขี่ม้าจากชายแดนมาหานะคะก็จูบเล้าโลมฮ่องเต้จนฮ่องเต้รับปากเลยว่าจะไม่รับสนม แล้วตอนที่เซี่ยหยวนชวนฮ่องเต้ไปเที่ยวกินน้ำตาลปั้นใช่ไหมแล้วมันมีซีนจูบตอนกินน้ำตาลด้วย คือให้ฮ่องเต้กินน้ำตาลแล้วตัวเองจูบอ่ะ อีกตอนที่นะชอบมากที่สุดก็คือตอนที่เซี่ยหยวนเอากลีบดอกไม้มากินกินแล้วเวลาจูบจะได้มีกลิ่นดอกไม้หอมๆซึ่งฮ่องเต้ก็สงสัยว่าทำไมดูดปากกันแล้วมีกลิ่นดอกไม้เซี่ยหยวนเลยทำเป็นดอกไม้แห้งป้อนกลีบดอกไม้ให้ฮ่องเต้กินมันก็ป้อนธรรมดาไม่ว่าเลยแต่มันป้อนแล้วใช้ปากดูด ใช้ปากป้อนหนึ่งดอกแล้วดูดปากดอกไม้ในถุงมันก็มีหลายกลีบใช่ไหมก็ป้อนทีละกลีบป้อนแล้วดูดปาก love scene กันตลอดคือเล่มนี้มันคุ้มค่ามากทุกคนคุ้มค่าจนอยากเอาหัวโขกเสากันเลยทีเดียวแบบเขินมากขนาดนัดพิมพ์นะนัดพิมพ์คอนเทนต์อยู่นัดยังเขินเลยพิมพ์ไปแล้วแบบมันเขินไปคิดไม่ออกตอนอัดเสียงเนี่ยจะมีสภาพเป็นยังไงคือจะรู้สึกตื่นเต้นแบบนี้ไหมแล้วพอฮ่องเต้กลับวังใช่ไหมฮ่องเต้น่ะมาดูดปากกับเซี่ยหยวนที่บ้าน ดูดเสร็จก็กลับวัง แล้วตอนขึ้นรถม้าไปก็บังปากตัวเองไม่ให้ใครเห็นใช่ไหม พอเข้าไปนอนไม่ให้ใครเข้ามาปฏิบัติ กลัวว่าขันทีคนสนิทจะเห็นก็เลยให้ขันทีเอากระจกมาให้ดู ปรากฏว่าปากมันบวม คือเล่นดูดกันจนมันบวมอ่ะ พอเช้ามา องครักษ์ก็พากันสงสัยว่าฮ่องเต้ทำไมฮ่องเต้ปากบวมฮ่องเต้เลยบอกว่ายุงกัด และเซี่ยหยวนก็มาด้วยนะคะ ก็ปากบวมเหมือนกัน หัวหน้าองครักษ์ก็ถามนะคะ พี่แกว่าก็ยุงกัดเหมือนกัน พอคนไม่เชื่อ พี่แกจะถอดเสื้อให้ทุกคนดูเลยเนี่ย ก็คือหลงรักความหน้าด่าหน้าด้านของพระเอกเรื่องนี้จริงๆ ก็คือเอาเถอะนะ เล่มนี้ดูเดือดจริงๆค่ะ ก็หนักหลายตอน แล้วก็มี love scene ดุๆหลายฉากทั้งเล่มเลย ก็มีมา service คุ้มค่ามากเล่มละ400เนี่ย นิยายเนื้อหาดีค่ะ ควรค่าแก่การใส่นิยายมาอ่านมากเลยนะคะ มี4เล่มจบ ออกมาแล้ว3เล่ม ออกเดือนละเล่ม ก็สามารถหาซื้อได้ตาม Shopee ของแจ่มใสหรือสั่งทางออนไลน์ หรือสั่งทางไลน์แจ่มใสก็ได้ ใครชอบคลิปของนัทก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang kurasa mencinta.